อ่ะ ต่อ ต่อที่เรื่องซีรีส์โปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ถอนตัวก็คือเขาปลดเลย แล้วก็เพื่อนร่วมงานเอ่ยอะไรเอ่ยสปอนเซอร์สปอนเซอร์ขอไม่เอาแบบนี้ ไม่ขอร่วมงานกับเบียร์ต่างๆนานา ทีนี้น้องเบียร์เขาก็โพสต์ใน Facebook บอกว่าเรื่องซีรีส์ที่เป็นข่าวอะไรเบียร์ปฏิเสธ ไม่เล่นเองนานแล้วนะคะ ตอนนี้พอเป็นข่าว ใครก็จะโหนกับเรื่องนี้ พอเบียร์ปฏิเสธ ยังมาขอให้เบียร์กลับไปเล่นอยู่เลยนะคะ ตามนี้ค่ะ โดยคุณบอสเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยตัวน้องเบียร์เป็นเรื่องรองนะ แต่ว่าเขาอะมีปัญหากับทางผู้จัดการเป็นหลัก โดยโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยบางคนนะเขาเจอแบบสายตามองจิกมองเหยียดแต่ว่าทางโปรดิวเซอร์เองเนี่ยเขาก็โดนกับตัวในเรื่องของที่จอดรถ คือตอนแรกที่มาเนี่ยเขาก็ตัดสินใจกันอยู่ เพราะว่ากระแสมันก็ตีไปตีกลับ แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็คือต้องปลดเลยจบ อันนี้คือทางโปรดิวเซอร์ซีรีส์บอกมาแบบนี้